ต้องขอโทษอีกหนึ่งครั้ง ขอโทษจริงๆที่เงียบหายไปที่ทำให้ทุกคนลำบากใจในวันนี้ครับ และเราทราบดีแล้วครับว่าการเงียบหายครั้งนี้ไม่ได้ส่งผลดีกับใคร และวันนี้ผมพร้อมครับที่จะเข้าสู่ในกระบวนการของชั้นกกต.
นี่เป็นส่วนหนึ่งในคำขอโทษครั้งแรกผ่านสื่อของปูอัดชยามพวานมั่นเพียรจิตสสกทมพรรคก้าวไกล ก่อนที่ผลจากที่ประชุมที่ใช้เวลากว่า6 ชั่วโมงของพรรคจะเห็นตรงกันว่าเขาและนายวุฒิพงษ์ทองเหลาสสปราจีนบุรีมีพฤติกรรมคุกคามทางเพศจริง ถือเป็นการขัดต่อวินัยอุดมการณ์และคุณค่าของพรรคอย่างร้ายแรง กรณีนายวุฒิพงษ์สสปราจีนบุรีมติของที่ประชุมร่วมให้ขับออกจากสมาชิกพรรค ส่วนปูอัดนั้นเสียงส่วนใหญ่106เสียงจาก128เสียงที่มาประชุมเห็นควรให้ขับออกจากพรรค แต่เสียงไม่ถึง3 ใน 4ของสสและกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลที่มีอยู่คือ116เสียง จึงยังไม่สามารถมีมติให้ขับพ้นออกจากสมาชิกพรรคได้ โดยอันที่จริงแล้วโทษสูงสุดคือให้พ้นจากสมาชิกพรรค รองลงมาคือคัดสิทธิพึงมีและคาดโทษตามกรณี แต่ที่เป็นเหมือนการราดทิงเจอใส่แผลสด หนีไม่พ้นการโพสต์ความเห็นต่อเรื่องนี้กลางดึกของนายปิยบุตรแสงกนกกุลผู้นำทางจิตวิญญาณของก้าวไกล ที่ระบุว่าการใช้อำนาจที่ได้จากตำแหน่งของตนไปจูงใจล่อลวงบุคคลอื่นให้กระทำตามที่ตนต้องการเพื่อแลกเปลี่ยน โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวพันกับเรื่องทางเพศเป็นเรื่องที่ไม่อาจยอมรับได้ หากพรรคก้าวไกลต้องการยกระดับมาตรฐานในเรื่องเหล่านี้ ต้องการป้องกันต่อต้านการคุกคามทางเพศและความรุนแรงทางเพศภายในองค์กรหรือสถานที่ทำงานตามที่โฆษณาไว้จริง ผลมติที่ออกมาวันนี้ก็นับว่าน่าผิดหวัง นายปิยบุตรมองว่า เกณฑ์ข้อบังคับสูงไป เพราะกำหนดให้ใช้เสียง3 ใน 4ของจำนวนสสและกรรมการบริหารพรรคในการตัดสินประเด็นดังกล่าว ขณะที่เรื่องแบบนี้เมื่อทั้งคณะกรรมการวินัยของพรรคและทั้งคณะกรรมการบริหารพรรคมีมติว่ามีการกระทำความผิดร้ายแรงแล้ว หากสสผู้ถูกร้องรู้จักมาตรฐานใหม่ในทางการเมืองอยู่บ้าง รู้จักความรับผิดชอบต่อผู้เสียหายพรรคเพื่อนสสคนอื่นผู้สนับสนุนพรรคและสังคมอยู่บ้าง คิดถึงตำแหน่งหัวโขนที่เพิ่งได้มาอย่างสสให้น้อยลงบ้างสสผู้ถูกร้องก็ควรแสดงความรับผิดชอบโดยไม่ต้องยื้อเวลาให้ถึงวันนี้ที่พรรคต้องใช้กลไกตามรัฐธรรมนูญเพื่อให้ที่ประชุมสสต้องมาลงมติ และเหตุการณ์คราวนี้ไม่มีใครได้มีแต่เสีย นายปิยบุตรทิ้งท้ายว่า ถึงวันนี้พรรคก้าวไกลเสียหาย ถูกโจมตี วิจารณ์ ไม่ใช่แค่กรณีเรื่องการคุกคามทางเพศเท่านั้น แต่ยังทำให้ประชาชนพ่อแม่ผู้ปกครองไม่ไว้ใจ ไม่มั่นใจที่จะทำให้ลูกหลานของเขาได้เข้ามามีส่วนร่วมเป็นอาสาสมัคร หรือทำงานกับคนของพรรค สสผู้ถูกร้อง เมื่อไม่แสดงความรับผิดชอบใดๆ ก็จะถูกตำหนิประณามไปตลอด อนาคตทางการเมืองน่าจะไปต่อได้ยาก และทั้งหมดคือผลพวงจากการไม่กล้าเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างตรงไปตรงมา ไม่กล้ายอมรับผิด และไม่กล้าแสดงความรับผิดชอบ